ใช้เนี่ย
เอา รวดเร็วทันใจ
ไม่เคยใช้งาน
คุณครับ
เดี๋ยวมีอีกหลายช็อต
ว่าไงคะ
ไม่ทราบว่า คุณเป็นใครผมก็คงไม่รู้จัก แต่ยอมรับเลยว่า
เออ
แรกเจอเนี่ย ใช่จริง มันเลยมีคำตอบ ที่จะบอกกับคุณครับ
บอกว่าอะไรคะ
ลุกขึ้นมา
อีกแล้วอ่ะ
แล้วจะบอกเมื่อไหร่
เฮ้ยเอาเฮียใครวะเนี่ย
ไอ้ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอแดนเซอร์ชุดเนี้ย
ยังโผล่มาเรื่อยเลย
สวยๆทั้งนั้น
ชุดหน้าร้องลาโบดมาก เพราะมีเธออยู่
ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจครับผู้ชมที่เคารพรัก
เจ้าชู้ ไม่ ลง
ชมกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ถ้ารู้เขาคงเสียใจ ร้องไห้ร้องห่ม หากเธอคืนคม พี่เองต้องนอนระทม
จริงหรือเปล่า
รักเธอไม่ทำให้ตรง ขอชื่นชม แต่เธอผู้
มีแดนเซอร์ด้วย
เดียว
มีแดนเซอร์ส่วนตัวมาด้วย
ยิ่งได้ เกี่ยวพี่ให้สัญญา อย่าให้น้ำตา ของน้องนั้นมาร่วงหล่น กี่คราวกี่หน เที่ยวมา ก็ลาลับไป
จ้ะ
น้องทนฟังคำพูดใคร พูดกันไป เรื่องพี่เจ้าชู้ ใช่หรือเปล่า
ความเจ้าชู้แค่คนเขาลืออย่าถือ เอามาคิดเลย เปรียบเปยให้มันปวดใจ
ใคร ที่ไหน ที่อย่าเลี้ยวมองได้พบน้องเป็นคู่ครองสมปองจนชั่วนิรันดร์
ไม่มีที่หนึ่ง ที่สองให้ ใคร
จริงนะ
ทุกห้องหัวใจ ส่งไป ให้เธอทั้งสิ้น
ฟ้าดินจงรู้
รักเธอคนเดียวยุพิน
อย่าทำให้ใครเขาบิน
เพราะมีเธอเจ้าชู้ไม่ ลง
จะเชื่อได้หรือเปล่า ไม่เจ้าชู้จริงๆนะ
เห็นไหมอะ พี่มาแค่นี้มีใครหรือเปล่าแสดงว่า พี่ไม่ได้เจ้าชู้ พี่ไม่มีใครหรอก
เสียงเป็นไรอ่ะ
ฮะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
สายยัน
ลอยหน้าลอยตาซะด้วย
โปรดจงเชื่อใจ พิจารณาคุยสักครู่ครับ
เจ้าชู้ฉันพูดผิดพูดถูกแล้วมั้ง
บ้าบอ ความเจ้าชู้แค่คนเขาลือ
ลือเยอะจังเลย
อย่าถือเอามาคิดเลย เปรียบเปยให้มัน ปวดใจ
ใคร ที่ไหน พี่อย่าเลี้ยวมองได้พบน้องเป็นคู่ครองสมปองจนชั่วนิรันดร์
ไม่มีที่หนึ่ง ที่สองให้ใคร
มันพูดอย่างนี้กับทุกคน
ทุกห้อง หัวใจ ส่งไป ให้เธอทั้งสิ้น
ฟ้าดินจงรู้
รักเธอ คนเดียวอยู่พิน
อย่าทำให้ใคร เขา หมิ่น
เพราะมีเธอ เจ้าชู้ไม่ลง
เดี๋ยวนะคะฉันต้องรีบไปแล้วจ้ะขอโทษทีนะจ๊ะ
อ้าว
เฮ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยว
ฮะ
โอ้ย
จะรีบไปไหนแล้ว
เฮ้ย
จูบไปแล้วด้วย
เออ
ไม่รู้เขาเป็นใครด้วย
วิ่งหนีเฉย
ตายหาแล้ว
ทำไง
ปัดโถลูกใครแล้วเนี่ยไปแล้ว
เอาไปเร็ว
ไปแล้ว
ขโมยเลย
ลูกน้องซัน
เร็ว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 
ไปเร็ว
น่ารักว่ะ